ใครที่ไม่อยากน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง แนะนำ3น้ำตาลทางเลือกสำหรับคนไข้เบาหวานและคนที่ต้องการดูแลสุขภาพ มาใช้แทนน้ำตาลทรายขาวปกติได้เลยค่ะ ได้แก่ 1. หญ้าหวานหรือว่าสตีเวีย 2. น้ำตาลอิริทริทอลและ 3. หล่อฮังก๊วยหรือว่า monk fruit ปกติแล้วน้ำตาลทรายขาวที่เราใช้กันทั่วไปคือน้ำตาลซูโครส ซึ่งประกอบไปด้วยโมเลกุลของน้ำตาลฟรุกโตสและน้ำตาลกลูโคสมารวมกัน พอเวลาที่เราทานเข้าไปอะค่ะ ร่างกายก็จะมีการย่อยแล้วก็ดูดซึมเข้าสู่เลือด ซึ่งน้ำตาลกลูโคสเนี่ยแหละค่ะก็คือตัวที่เราเจาะตรวจได้ในเลือด แล้วก็เป็นน้ำตาลที่ใช้เป็นพลังงานหลักของร่างกาย แต่ถ้าหากว่าได้รับน้ำตาลมากเกินความจำเป็น ก็จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาได้ แต่ว่าน้ำตาลทางเลือกทั้ง 3 อย่างข้างต้นนะคะ ก็คือสตีเวียหรือว่าหญ้าหวานอิริทริทอลแล้วก็น้ำตาลหล่อฮังก๊วย ร่างกายเราจะไม่มองว่าเป็นน้ำตาล แล้วก็ไม่มีกลูโคส แต่ว่าจะมีสารที่ให้ความหวานอยู่ในตัว ซึ่งก็มาจากธรรมชาติ ดังนั้นเวลาที่เราทานเข้าไปอะค่ะ ร่างกายก็จะไม่มีการย่อยเป็นกลูโคส จึงไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูง แล้วก็ไม่กระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินด้วยค่ะ โดยส่วนตัวแล้วจะชอบน้ำตาลจากหล่อฮังก๊วย เนื่องจากว่ามีรสชาติที่ใกล้เคียงกับน้ำตาลทรายขาวปกติ และไม่มีรสเฝื่อนหรือว่ารสติดขมปลาย ตอนนี้ก็ใช้น้ำตาลหล่อฮังก๊วยจากแบรนด์ชูการ์เดอะมองอยู่ค่ะ สามารถใช้แทนน้ำตาลทรายขาวทั่วไปเวลาทำกับข้าวได้เลย หรือว่าใส่ในกาแฟดำบางครั้งเวลาที่อยากได้ความหวานบ้างสำหรับใครที่ชอบกลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำตาลหล่อฮังก๊วย แนะนำตะกร้าถุงสีทองสำหรับใครที่จะใช้ทำกับข้าวทั่วไปทำขนม แล้วอยากได้ที่ใกล้เคียงกับน้ำตาลทรายปกติ สามารถกดตะกร้าถุงสีฟ้าได้เลยนะคะ